แรงแต่ก็มันก็ยังต้องยอมรับว่าก็ยังมีอยู่เมื่อกี้คลีถามแอบถามนั่นนักรบช่วงพักโฆษณาใช่ไหม
<laughs> ว่าสรุปว่าแบ่งแยกนี่สรุปว่า เขาจะแยกได้สำเร็จไหมหรือตอนนี้นี่ไปถึงไหนละ
เขาจะแยกสำเร็จไหมโอ้โหเอาอย่างนั้นเลยนะ
คือใช่ค่ะแบบหนูแบบ question mark ตลอดเวลา
จริงๆแล้วก็อยู่ที่การร่วมกันแก้ไขปัญหาตัวนี้แหละฮะจริงๆแล้วมันก็คือ
ค่ะ
ชาวไทยด้วยกันทั้งหมดนะฮะเพียงแต่ว่าการยึดถือประวัติศาสตร์การยึดถือ
อืมค่ะ
กลุ่มอัตลักษณ์อะไรพวกนี้มันยึดถือกันตอนไหน
ค่ะใช่ใช่
แล้วก่อนนั้นน่ะและหลังจากนั้นล่ะอะไรพวกนี้มันก็ต้องมานั่งคุยกันว่า
อืม คือ ถ้า
จริงๆแล้วเนี่ยความเป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ย มันเกิดปัญหาอะไรมันต้องมาแก้ที่ตรงนี้
คืออย่างนี้ถ้าเกิดว่ายึดว่าอดีตของฉันประวัติศาสตร์ของฉันเป็นนี้ก็ล้านนาก็ต้องแยกใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
อีสานอะไรอย่างเงี้ยแยกศรีวิชัยแยกอะไรคือมันก็ต้อง
แยกหมด แตกหมดใช
อยุธยาแยกอะไรสุ
่
ใช่ครับ
โขทัยก็ต้องแยกหมดคือถ้ายึด
ต้องแยกหมด
ครับ
ประวัติศาสตร์แต่ถ้าณสถานการณ์ปัจจุบันเรารวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเราก็ต้องอยู่กัน
ใช่
เป็นแบบ คนไทยด้วยกัน
ครับ
แล้วยุทธศาสตร์ต้องเปลี่ยนไหมคะ
ไม่เปลี่ยนฮะก็คือณขณะนี้ผมเรียนอย่างนี้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ
ตอนนี้ ยังเหมือนเดิม ค่ะ
นะครับณปัจจุบันอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มปฏิบัติเดิมทีเดียวเนี่ยเราทำงานในลักษณะการเป็นแท่งกรมน.
แท่งคือต่างคนต่างไทยต่าง
แท่งสบต.ที่เป็นแท่งเนี่ยเพราะว่าพระราชบัญญัติมันใช้คนละตัวกัน
อ๋อ อ๋อค่ะกฎหมายอยู่ที่กฎหมาย
และตัวสุดท้ายก็คือตัวของ กระทรวงทบวงกรม
ค่ะค่ะ
ซึ่งตัวนั้นเขาก็เป็นแท่งงบฟังก์ชันอะไรของเขาซึ่งจริงแล้วแท่งใหญ่สุดเงินเยอะสุดด้วยจะอยู่ที่ตรงนั้นส่วนของกรมน.กับของสปต.เนี่ย
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
เงินนี่ไม่ได้เยอะอะไรเลยเป็นพวกการทำงานที่เป็นเบี้ยเลี้ยงอะไรพวกนี้ทั้งมากกว่าสิทธิกำลังผลทีนี้พอมาปีที่แล้วเนี่ยเรามองว่าการทำงานที่เป็น3แท่งขึ้นมาก็คุยกันจนถึง
ค่ะ ค่ะค่ะ
สื่อไปถึงรัฐบาลเนี่ยก็เลยจัดตั้ง
ค่ะ
เขาเรียกว่าคณะกรรมการนโยบายแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้คือในรูปของ ชื่อย่อว่ากปต.
นี่ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะที่จับทุกแท่งมารวมกันอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็โดยกปต.
อ๋อ
ตัวนี้คณะกรรมการตัวนี้ก็จะมีท่านรองนายก รัฐมนตรีที่มอบหมายเป็นประธาน
ค่ะ ค่ะ
คณะกรรมการซึ่งปัจจุบันก็เป็นท่านพลเอกยุทธศักดิ์สมศรีประภา
อ่าอ่าค่ะ
แล้วก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยมาเป็นคณะ
ทำงานร่วมอ๋อ
กรรมการร่วมกันแล้วก็ในคณะนี้ก็จะทำงานในลักษณะการบูรณาการ
อ๋อก็ดีนะไม่งั้นต้องใช้งบ ซ้ำซ้อน
ใช่ฮะ
หน่วยงานนี้ก็ลงงบนี่นะซ้ำซ้อนกัน
ทีนี้ ประกอบกับณปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลได้ออกนโยบายการบริหารและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี
ค่ะ
5557 ซึ่งตัวสภาความมั่นคงแห่งชาติก็เป็นคนทำขึ้นมา
อืม อ๋อค่ะค่ะ
นะก็เสนอเข้าสภาอะไรผ่านหมดเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็ออกมาใช้ตัวนี้ก็จะเป็นแผนแม่บทหรือว่าเป็นกรอบในการทำงานให้กับทั้งสองฝั่งคือกรมน.กับสบต.
สบต
ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่นั่นนะแล้วก็ณขณะนี้
เป็นหลักเลย
พอคณะกรรมการตัวนี้จัดตั้งขึ้นมาก็มีการประชุมกันแล้วก็คุยกันแล้วก็กำหนดกรอบเดินตามนโยบายตัวนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
กำหนดเป้าหมายยุทธศาสตร์ร่วม ระหว่างกรมน.กับสวตในด้านความมั่นคงกับพัฒนาเข้าด้วยกัน
ค่ะ
ขณะนี้เรามีเป้าหมายร่วมอยู่ประมาณ29เป้าหมายร่วม
เยอะมากเลยเนาะ
ครับ
หลักๆนี่คือ
หลักๆก็คือเป้าหมาย ผมเรียนนี้ก่อนว่านโยบาย ตัวของสมช.ของรัฐบาลที่ออกแก้ไขปัญหาจังหวัดภาคใต้เนี่ยก็คือมันจะมีวัตถุประสงค์นโยบายอยู่9ข้อแค่นั้น
ค่ะ อืม
นะข้อหนึ่งเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยก็ไล่มา
อ่าค่ะโดยทั่วไป
พัฒนาศักยภาพ
ค่ะ
ให้สอดคล้องกับพื้นที่มีทั้งหมดเนี่ย9ข้อ
วัตถุประสงค์ค่ะ
9ข้อพอหลังจาก9ข้อแล้วเนี่ยทางกรมน.กับทางสวตเนี่ยก็มาเอาวัตถุประสงค์ตัวนี้เอามาคุยกัน
มาแยกย่อย
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคือทำยังไงจะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมองแล้วมันตรงกันแล้วทำงานก็ต้องมากำหนดเป้าหมายยุทธศาสตร์ร่วมตัวนี้ขึ้นมาแตกออกมาเป็น
เออแต่ก็ดีเนาะ ค่ะค่ะ
สมมุติว่าข้อหนึ่งเนี่ยเรื่องของการรอพอมันอาจจะแตกออกมาเป็น3เป้าหมายยุทธศาสตร์ร่วม
อืมแล้วก็จะได้ไปออกไปเป็นทางปฏิบัติ
แล้วก็ออกตัวนี้ไปทางปฏิบัติแล้วก็จะแปลงนโยบายตัวนี้ไปสู่การปฏิบัติว่าสวตรับตัวไหน
อ๋อ
กรมน.รับตัวไหนกระทรวงทบวงกรมรับตัวไหน
ทำไมไม่ทำมาตั้งนานแล้วนะ
มันเป็นเรื่องของนโยบายในการผ่านมาของแต่ละรัฐบาล
เนาะ นโยบายโอ้ คือถ้าทำอย่างนี้ได้มันก็จะทำหนึ่งงบประมาณไม่ซ้ำซ้อนอันที่สองทำงานก็
ใช่
ใช่
จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะช่วยกันทำ
แล้วเรา นอกจากนี้เรายังกำหนดเขาเรียกว่าเฉพาะหน้าเฉพาะกลางระยะยาวให้เห็นว่าโครงการอย่างเงี้ยไม่ใช่มาทำปีนี้
อ่า
คุณต้องขยับขึ้นไปทำอีกปีหนึ่งหรือปีต่อไปอีก2
อ่าอ่าค่ะค่ะ
ปีอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างณขณะนี้เดินตามกรอบตัวนี้เข้าไปผมถือว่าเป็นมิติดี
อืมฟังดู น่าสนใจฟังดูสถานการณ์น่าจะดีขึ้นกล้าลง
ใช่
แล้วนะ
ไปได้แล้ว
<laughs> นี่กำลังชวนกันอยู่ว่าชวนคราวที่แล้วก็ชวนพี่ต้นใช่ไหมคะนั่นนักรบชวนเนี่ยชวนน้องคลีลงไป
ใช่ครับ
โอ้ถ้าไปค่ะถ้าได้พ้นสบายใจ <laughs> ไม่โดนอะไรแน่นอน
<laughs> สบายนะ
ยินดีครับยินดี
ไปให้หนุ่มสาวชาวใต้มีกำลังใจมีแรงบันดาลใจนะ
ใช่สาวๆสวยๆอย่างเงี้ยลงแล้วเนี่ยผมถือว่า
ทุกคน
สีสัน
นะมั่นใจว่าสถานการณ์เนี่ยเราปลอดภัยแน่นอนวันนี้ขอบพระคุณท่านพลตรีนักรบขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คลีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไว้พี่ลงและชวนลงไปด้วยกันดีกว่าอาล่ะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันปิดท้ายที่ทางข่าวในวันนี้วันนี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์นะคะสวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ หากเปรียบโรงเรียนเป็นเสมือนบ้านหลังที่สอง ศูนย์ครูใต้ที่บ้านน้ำดำ ตำบลปุโละปุโย อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีแห่งนี้ ก็เป็นดั่งบ้านที่ช่วยสร้างความอบอุ่น และรอยยิ้มให้กับพวกเราทุกคนค่ะ เพราะศูนย์ครูใต้แห่งนี้เป็นศูนย์รวมความสุขให้กับพวกเราและคุณครู โดยนอกจากจะเป็นศูนย์ที่พักคุณครูผู้สอนแล้ว ศูนย์ครูใต้แห่งนี้ยังมีโรงเรียนพระราชดำริศูนย์ครูใต้ที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อให้พวกเรามีความสะดวกในการเดินทาง อีกทั้งยังมีพี่ๆเหล่าทหารคนเก่ง มาคอยช่วยดูแลให้พวกเราและคุณครูได้อุ่นใจในการเดินทางด้วยค่ะ
ซึ่งจากเหตุการณ์ที่ ครูในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินพระองค์ก็ได้ มีพระราชสนีให้สร้างบ้านพักหมู่บ้านครูขึ้น
สำหรับส่วนนี้ทางหน่วยนะครับก็ได้จัดกำลังพล ในการรปภ.รักษาความปลอดภัยให้กับครูบุคลากรและ นักเรียนนะครับของโรงเรียนในพื้นที่นะครับซึ่งก็ปฏิบัติทุกวันนะครับ
ก็รู้สึกปลอดภัยนะคะที่ได้มาสอนโรงเรียนนี้เพราะว่าบ้านพักกับโรงเรียนอยู่ใกล้กัน ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางและก็ไม่มีภาวะเสี่ยงในการเดินทางระหว่างบ้านพักกับโรงเรียนค่ะ
จากความตั้งใจและความร่วมมือของทุกๆภาคส่วนทำให้วันนี้พวกเรามีบ้านที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความอบอุ่นและรอยยิ้ม ที่บ้านหลังนี้มอบให้บ้านที่เรียกว่า ศูนย์ครูใต้ค่ะ เด็กหญิงจันทกาตองทราชู ผู้สื่อข่าวอาสา เด็กคิดเด็กทำรายงานค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องติดตามศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำพิพากษาคดีแก้ไขรัฐธรรมนูญเวลา 14 นาฬิกาผู้ตรวจการแผ่นดินแถลงผลคำวินิจฉัยเรื่องร้องเรียนนายกรัฐมนตรีกรณีโฟร์ซีซั่นและผลประโยชน์ทับซ้อนในโครงการบ้านหลังแรกนายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนกัมพูชาพร้อมเจรจาทวิภาคีผู้นำพม่าและกัมพูชา
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ ช่วยคิดช่วยทำโดย เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบล็คโฮล องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ ยาหม่องตราถ้วยทอง
แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระประชวรขณะประทับณโรงพยาบาลศิริราชฉบับที่ 5 คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษารายงานว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระอาการทั่วไปดีขึ้นเป็นลำดับเคลื่อนไหวพระวรากายได้คล่องขึ้นประทับบนพระเก้าอี้ได้เสวยพระกายหารได้ไม่มีภาวะแทรกซ้อนคณะแพทย์ได้ถวายการรักษาด้วยการทำกายภาพบำบัดต่อไปนายกรัฐมนตรีระบุการตัดสินใจเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของสภาพร้อมยืนยันว่าจะไม่มีการทำประชามติแต่จะเป็นการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนก่อนนำเข้าหารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งโฆษกศาลรัฐธรรมนูญชี้การแจ้งความดำเนินคดีกับแกนนำคนเสื้อแดงและสสพรรคเพื่อไทยเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างและเพื่อปกป้องสถาบันศาลคณะรัฐมนตรีอนุมัติการขยายเวลาการส่งมอบรถยนต์และการยื่นเอกสารสำหรับโครงการรถยนต์ใหม่คันแรกแบบไม่จำกัดระยะเวลาแต่ไม่ขยายเวลาโครงการออกไปโดยจะสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคมปีนี้ทัพนักกีฬาไทยได้เหรียญแรกจากยกน้ำหนักหญิงรุ่น 58 กิโลกรัมโดยพิมพ์สิริสิริแก้วได้เหรียญเงินขณะที่ฉัตรชัยบุตรดีเอาชนะคะแนนนักชกตุรกีไปได้อย่างขาดลอย 24-10 ผ่านเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายไปพบนักชกคิวบาในรอบต่อไป
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำสำหรับเช้าวันสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนะคะวันนี้เป็นวันอังคารที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 ค่ะรายการช่วยคิดช่วยทำได้นำเสนอเกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกันมาหลายครั้งในหลายมิติด้วยกันแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่เรายังไม่เคยคุยกันเลยก็คือการเตรียมตัวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในเรื่องของความมั่นคงเป็น1ใน3เสาหลัก ถ้าเราจะเป็น AEC เรื่องความมั่นคงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เราจะต้องเตรียมตัวเหมือนกันเพราะว่ามีการค้าขายมีการแลกเปลี่ยนอะไรกันมากมายความมั่นคงตรงนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวไปชมรายงานพิเศษกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันกับตัวแทนฝ่ายความมั่นคงและพระเอกในดวงใจของคนวัยดิฉันสิริบูรณ์เนี่ยนะคะพี่ต้นจักรกฤษอมรัตน์ค่ะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
การก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนของกลุ่มประเทศสมาชิกสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นอกเหนือไปจากความร่วมมือทางเศรษฐกิจในรูปของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเป็นเสาหลักแล้วยังมีความร่วมมือด้านสังคมและวัฒนธรรมกับความร่วมมือด้านความมั่นคงเป็นอีกสองเสาหลักที่จะนำพาอาเซียนไปสู่เป้าหมายที่วางไว้การผนึกกำลังกันของ10ชาติสมาชิกอาเซียนเป็นประชาคมความมั่นคง มีเป้าหมายให้ภูมิภาคนี้มีความมั่นคงแม้จะไม่มีศักยภาพทางด้านการทหารมากนักแต่การรวมกลุ่มกันก็น่าจะสร้างความเกรงใจให้แก่นานาชาติได้มากกว่าการอยู่อย่างโดดเดี่ยว นอกจากนั้นยังอาจจะมีส่วนลดปัญหาความขัดแย้งเรื่องของเขตแดนระหว่างประเทศสมาชิกรวมทั้งปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยด้วยขณะที่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ถึง3ปีข้างหน้าประชาคมความมั่นคงอาเซียนจะมีความคืบหน้าไปถึงไหนติดตามช่วงหน้าค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 399 วันจากธนาคารออมสิน
นายกรัฐมนตรีสั่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงทำงานร่วมกับสมช.ดูแลเหตุรุนแรงในภาคใต้ขณะที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณกว่า390ล้านบาทให้กอรมน.แก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้ด้านตำรวจขยายผลจากกล้องวงจรปิดระบุกลุ่มคนร้ายที่กราดยิงทหารเสียชีวิต4นายมาจากหลายอำเภอในจังหวัดยะลาและปัตตานีครม.เห็นชอบตั้งงบประมาณปี 2556 วงเงิน 5,000 ล้านบาทเป็นทุนหมุนเวียนกองทุนตั้งตัวได้ตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงศึกษาธิการคนไทยในซีเรียกลุ่มแรกจำนวน10คนเดินทางถึงไทยแล้วส่วนที่เหลือจะทยอยเดินทางกลับภายในวันที่1สิงหาคมนี้ขณะที่กองกำลังซีเรียสามารถยึดเมืองอเลปโปกลับคืนได้แล้วหลังต่อสู้กับกลุ่มต่อต้านอย่างหนักพายุไต้ฝุ่นซาล่าพัดถล่มฟิลิปปินส์ทำให้ฝนตกหนักและน้ำท่วมรุนแรงในหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่กรุงมะนิลาได้รับความเสียหายมากที่สุดมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย3คน
เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่รายการช่วยคิดช่วยทำกันกับการเตรียมตัวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC ของเราในอีก2ปีข้างหน้านี้นะคะคุยกันไปเรื่องของฝ่ายด้านสังคมกันบ้างเรื่องวัฒนธรรมกันบ้างเรื่องเศรษฐกิจก็คุยกันไปหลายครั้งแต่ยังไม่เคยคุยด้านความมั่นคงกันวันนี้เราจะมีโอกาสได้เรียนเชิญรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานการปฏิบัติการที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมนพลตรีนักรบบุญบัวทองมาคุยกับเรารวมถึงได้เชิญพี่ต้นจักริดอมรัตน์มาคุยด้วยสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ท่านนักรบสบายดีนะคะ
สบายครับ
อยู่3จังหวัดตลอดอยู่เหมือนกัน
ก็ขึ้นขึ้นลงลงครับ
ขึ้นขึ้นลงลงสถานการณ์ดูดีขึ้นไหมคะ
ก็พัฒนาไปแนวทางที่ดีขึ้นมาตามลำดับ
ฟังอย่างนี้ก็สบายใจแม้จะเห็นข่าวคราวเรื่องของยังมีการสูญเสียอะไรอยู่ต่อเนื่องอยู่บ้างก็ตาม
ใช่แต่ว่าการพัฒนาหลายๆอย่างเนี่ยดีขึ้นเยอะครับ
นะคะ นี่ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยว่าพระเอกขวัญใจหญิงนะ
เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมเราวัยเดียวกันเลย
ขอบคุณครับ
<laughs> บอกว่านี่เป็นพระเอกขวัญใจเราแต่ว่าสนใจเรื่องการบ้านการเมืองไม่ยิ่งหย่อนแม้ว่าอยู่ ในจอที่ดูบูรบนะแต่ตัวนอกจอก็สนใจบ้านเมืองด้วยเหมือนกัน
ผมก็อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับ <laughs> เพราะว่ากองถ่ายต่างจังหวัดทุกเรื่องครับ
ทุกเรื่องใช่ไหมคะเห็นบอกว่าสนใจสถานการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่ด้วยเหมือนกัน
ครับ ก็ ครึ่งหนึ่งคือคุณพ่อเป็นคนนครศรีธรรมราชเพราะฉะนั้น
เป็นคนใต้เลยนะมีสายเลือดชาวใต้อยู่ครึ่งตัวอยู่เหมือนกันนะพี่ต้นเห็นพี่ต้นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำงานคือตอนนี้เรากำลังจะเป็น
ครับ ครับ
AEC เห็นบอกในวงการบันเทิงเองก็ตื่นตัวเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ ครับเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวนี้เนื่องจาก โลกแคบลง
ค่ะ
อะไรก็ตามถึงตัวประชาชนแบบเราได้เร็วมากขึ้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนด้วยว่าอะไรคือผลกระทบกับตัวเราบ้าง
อาจจะมีผลกระทบบ้าง
ครับ
ในแง่มองเรามองเป็นพระเอกนักบูนะเล่นอะไรก็ต้องบทบูอาจจะ
จริงๆผมเป็นคนตลกนะครับ
<laughs> เอาเล่นตลกเหรอคะยังไม่ค่อยเห็นนะ
หลายเรื่อง
ครับ
หลายเรื่องแล้วนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของ
แล้วตลก
คือความเกี่ยวข้องกับบทบูกับความดูความเข้มแข็งของเรื่องของบ้านเมืองที่จะต้องดูแล
ครับจะเกี่ยวกับอะไรกับ AC ไหม ครับ
ดูแล้วเนี่ยมีความกังวลใจอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง
ไม่กังวลใจครับเพราะว่าเรามีทหาร
นี่ โอ้โห
ที่ ดูแลประชาชน
ค่ะ
ดูแลผมดูแลทุกๆคนอย่างดีเยี่ยมอยู่แล้วแต่วันนี้ผมมีคำถามเด็ดนะครับ
จะบอกเลยไหมจะถามเลยไหมคะ
ก่อน ถามเลยได้ไหมครับ
ได้ถามว่า
ต้องขออนุญาตถามแบบนี้ครับได้อ่านข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงซึ่งเป็น1ใน3แม่บทที่เราจะต้องจัดการกับเรื่องของอาเซียนที่จะมาถึงในอีกปี
เสาหลัก ค่ะ
58 เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากทราบเลยคือว่า
ค่ะ
นอกจากความที่ประเทศไทยจะได้ประโยชน์แล้ว แล้วก็ต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ใน Big Family 10 ประเทศ
ใช่
ย้อนกลับมาที่ ผมประชาชนเราท่านทั้งหลายเนี่ย อะไรคือรูปธรรมที่เรียกว่าเป็นประโยชน์ที่จะถึงตัวเราครับ
ถ้าจะเป็นเอาในสมมติในเชิงความมั่นคงอย่างเงี้ยเนี่ยเรา
ใช่ครับใช่ครับ
จะมีความปลอดภัยมากขึ้นไหมหรือว่ามีความเสี่ยงอะไรหรือเปล่า
ผมต้องเรียนก่อนเลยนะฮะว่า ของคงแห่งชาติเนี่ย
ค่ะ
พลังอำนาจทางทหารเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเลย
หนึ่ง
นะ
อืมค่ะ
ถือว่าเป็นลำ